เฮ้ย นางหน้าครับ เฮ้ย
กระสือ
เอาเฮ้ยผมก่อนยกก่อน
ผมยกก่อน
เฮ้ย
ไป
เดคูล่า
เดินนัน
ครับเมื่อกี้พระเยซูฮะแวบแรกเลยพระเยซู
เฮ้ยเฮ้ยหุยหุยคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
หิวน้ำครับ หิวน้ำครับ
เดีย
ผีปอบ เฮ้ย
เฮ้ย เดอะลิง
เฮ้ย
เราหนัง
เดลิงคือคืออะไรพี่
เดอะลิงหนังผีที่
เดอะลิงมาจากบ่อ
ผมกำลังไม่ผมกำลังจะตอบว่าแต่องค์บาก
อืม
เฮ้ย
แดคิวล่านี่
ผมยกก่อนอีกแยะแล้วก็จานลำเอียงอีกแยะ เฮ้ยเป็ด
เฮ้ย
เฮ้ยเวลายกอ่ะยกเรามั่นใจดิ
Die Hard ครับผม Die Hard ตายยาก
พูดไปนิดเหรอ
ซอมบี้ครับซอมบี้
ซอมบี้เรื่องอะไรอะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
Die Hard ไม่ตายสักภาค
ฟรานเกนสไตน์
โห เฮ้ยแม่มด
กำลังจะตอบว่าอูซบเมื่อกี้
เฮ้ย
ไอ้ผีจีน
ผมต่อผมต่อผมต่อเลย
กองเออกองกอย
เฮ้ย เฮ้ยกาง
ไม่เคยทันเลย
หัวขาด
ดูดู
ตัดคอเขาหัวขาดนะดิ เอาหมอ
ตัวอะไร
เคโรโล เคโรโลเลยตัวนี้ เคโรโล
ตัวเขียวหัวขาด
หัวล้านหัวล้านหัวล้าน
หัวล้าน
กับปะ
เอ้ย ไอ้นี่ไงโคลิก
ไม่ใช่ ผี
แคสเปอร์
เฮ้ย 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 ผมได้อะไร
เก่งมาก
แล้วผมได้อะไรไม่แล้วแล้วชนะคือได้อะไร
ได้แต้ม
ได้เยี่ยมครับเยี่ยมมากพี่
เยี่ยมเยี่ยมมาก
สุดยอด
แค่นี้ที่สู้กันไปเมื่อกี้เหรอเป็นรางวัลรายการที่แย่ที่สุด มึงเปิดทำไมเนี่ย
ก็เปิดให้พี่นางรำสามคนนั้นไง ไอ้วันทำไมแกไม่มีน้ำใจเลยวะ ทำไร
การที่มึงเห็นนางรำสามคนตอนกลางคืนในตึกเนี่ยมึงคิดว่าคืออะไรฮะ
ชั้นไหนครับ
เฮีย